สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนเลย ชิชิ มาอยู่กันในเกม LINE Rangers นะทุกคน คลิปนี้ก็จะมากับการอัปเดต ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี ให้ดูว่าเตรียมพร้อมสำหรับโคลาโบยังไง มาอยู่มาเพิ่มเออไม่ใช่มาเพิ่ม มาเริ่มกันที่ ไอ ดี นี้ก่อนเลย ไอ ดี แห่งเกียร์อัพมืด ไอ ดี นี้ก็เตรียมพร้อมโคลาโบก็เกียร์ก็เอ้ยไม่ใช่โรบี้ก็ สองพันแปดร้อย แต่ก็ไม่ใช้เพราะเราจะไปเอาอัพมืดช่อง กลางกัน <coughs> ตัวกาชาก็ ดึงดึง ตัวกาชาก็ สองร้อยสามสิบใบแต่ว่าสามสิบใบมันเกินมาเราจะเปิดหากันบินเพราะไอดีนี้ไม่มีกันบิน อยากได้กันบินทุกคนกันบินไม่มีเลย กงกงกง กันบินต้องออก ปึ้งโอ้โหลูกเสือ เราจะเปิดแค่สามสิบใบนะ ขอกันบินตัวหนึ่ง ที่เป็นแสงมืดนะ อ้าว ไม้ โอ้โห อ้าว ไม้ ไม้มาเก่งนะเนี่ย อาจจะสลับไปเปิดตัวนี้บ้าง เพราะว่าตัวชนใกล้เราก็อยากได้เพราะอาเวโดมัน วิ่งไป มันกระโดดไปอย่างเดียวเข้าใจป่ะมันไม่มีตัวชนใกล้แล้วคือมูล มูลเบสบอลมันน่าจะชนไม่ไหวแล้ว โอ้โห กลับมากันบินของเราดีกว่า ขอสักตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งตัวหนึ่งได้ไหม ขอหนึ่งตัวหนึ่งตัวได้ไหม นั่นก็คือ ทหารยาม ขอกันบินหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัวได้ไหมหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวได้ไหม จบ ไม่เปิดแล้ว <laughs> ไม่เปิดแล้ว ฉันไม่เปิดแล้ว <laughs> ก็ตั๋วสองร้อยใบเตรียมตัวไปโคลาโบนะทุกคน มาดูกบกันดีกว่า กบอัลต้ามีสามตัว กบไฮเปอร์มีศูนย์ อัลต้ามีสามเพราะว่าเพิ่งปั้นชิองไป แล้วก็ไฮเปอร์ก็นี่สิบสามแล้วก็จะ max แล้ว ความฝันของเราก็จะเสร็จแล้ว โคนิเมตเก้าดาว max นี่เมื่อกี้สิ่งที่เปิดได้มาคือเจไมฮิเมะเลโอนาร์ด มูน แล้วก็แมรี่ เมอรี่ ไม่ใช่แมรี่ แล้วก็ก่อนมูนเป็นพลัง อืม โอ้เป็นพลังที่ใช้อะไรไม่ได้เลยอ่ะกลับไปเหมือนเดิม <laughs> เป็นพลังที่ใช้อะไรไม่ได้เลยยังเป็นเหมือนเดิมซะ ก็เดี๋ยวขออันนี้อีก ก็จะได้รูบี้กับ อืม รูบี้กับตั๋วมา จากใน stage จากใน stage อะไรวะเขากด ก็จะได้มาเพิ่มนะทุกคน แล้วก็มีดาวตกอีก ดาวตกอีกร้อยห้าคอมเพราะไม่ได้เล่นทุกวันนั่นเองนะจ๊ะไม่ว่าง ไม่ว่างเล่นทุกวันนะบอกไว้ก่อน เออก็ประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี แรกที่เรามาอัปเดตให้ดูก็ ไอ ดี อัพมืดก็ประมาณนี้ เตรียมพร้อมโคลาโบอย่างมากๆ เพราะว่าอันนี้ดีอยากได้โคลาโบตัวชนใกล้มาก อยากได้มากๆโคลาโบตัวชนใกล้ แต่ ไม่ออก ไม่ออกเลยโคลาโบตัวชนใกล้ไม่ออกเลย ไม่มีเลยด้วยซ้ำ ในโคลาโบที่ผ่านๆมาไม่มีคนตัวโคลาโบตัวชนใกล้เลย ขนาดไลออสจะไม่ใช่ตัวชนใกล้เลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูไลออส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 ยังไม่ได้รับเลยนะประมาณ ไอดีนี้ไม่ใช่ไอดีดองบี้นะก็รับได้ ไอดีดองบี้ก็รับไปแล้ว <laughs> พอมาคันไม้คันมืออยากรู้ว่าแบบมันได้แค่ไหนก็รับไปเรียบร้อยแล้ว หาไลออนไม่เจอลืมไลออนไปแล้วอ่ะ นี่ไลออนอยู่โคโลโบนี้ นี่ <laughs> เนี่ยขนาดไลออนยังไม่ใช่ตัวชนใกล้เลย และโจมตีหนึ่งร้อยสิบไม่ใช่ตัวชนใกล้อีก ก็หวังว่าโคโลโบเดน่าจะเป็นตัวชนใกล้ สายพลังธาตุไม้ <laughs> มันมีไหวพริบมีว่องไวมาแล้ว ก็เหลือพลังธาตุไม้น่าจะโหด อืมแล้วโคโล เดือนหน้าอาจจะเป็นโคโลโบ เก่ากลับมาก็ได้ใครจะไปรู้ หวังว่านะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย